สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมเขาดาวน์เวทีแรกเลย วันแรกเลย
ไม่เชิงแรกวะ
เปิดวันนี้เปิดวันแรก
วันนี้วันแรกอะวันแรก
เอาวันนี้วันแรก ดีใจครับที่ได้กลับมาเพราะว่าปีที่แล้วก็เล่นที่นี่แล้วก็ เราดีใจที่ได้เจอคนที่มาดูพวกเราอยู่แล้ว <laughs> ครับเสมอครับ
มีเตรียมโชว์พิเศษอะไรไหมคะวันนี้
ก็ผมว่าทุกๆโชว์เราเดี๋ยวนี้เราจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ปกติแบบว่าเราจะค่อนข้าง มาดูเราจะแอบมาดูคนดูแล้วก็เลือกเพลงจากตรงนั้นครับผมเพราะฉะนั้นทุกโชว์ก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ปีนี้เป็นมาเล่นปิดวันแรกด้วยเป็นยังไงบ้าง
อ่าเออวันนั้นไม่ได้ปิดวันนั้นเราเล่นแบบเล่นวงแรกๆ
วันนี้เรา
อ๋อ
ใช่วันนี้เล่นปิด
เป็นวงปิดเลยนะวันแรกด้วย
พอเวลามีคำว่าปิดอยู่คือกดดันครับ <laughs> แต่ว่า
เออ
ก็ถ้าคนสนุกเราก็สนุกไม่ได้อะไร
ก็เดี๋ยวเอาให้สนุกสมกับการที่ต้องปิดครับผม
ก็ต้องปิด
ใช่ครับ
แล้วงานฝากเชิญแฟนมาร่วมงานเขาดาวน์ปีนี้ที่พารากอนหน่อยค่ะ
ครับ อ่า30 31นะครับ ยังมากันได้นะครับมีศิลปินมากมายนะครับแล้วก็มาร่วมฉลองสิ้นปีที่พารากอนนะครับ
แล้วก็ ขอให้สนุกครับผมอาจจะไม่ได้เจอพวกเราแต่ก็ขอให้สนุกครับผม
อ่า
แต่ว่าวันนี้เราได้มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
แต่วันนี้เจอพวกเราครับผม
ครับไม่ได้เจอพวกเราแน่นอน
เนี่ยครับอีกแป๊บเดียวเนี่ย
ถามถึงคอนเสิร์ต Big Mountain ครั้งแรกหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
Big Mountain ครั้งแรก
เอ้ยไม่ใช่ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่ อ่
อ่
ที่ผ่าน
า
า
มา
อยากจัดอีก
เมื่อไหร่จะได้จัดอีกเนาะ
เออว่าไหนจะได้จัดอีก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะได้จัด
ความรู้สึกคือทุกครั้งที่ขับรถผ่านโชว์ดีซีจะแบบ คิดถึงอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เราจัดไปแล้ว
แล้วนี่เราเพิ่งปล่อยไลฟ์อัลบั้มไปด้วย
อ่า
ก็คือถ้าใครได้ไปฟังไลฟ์อัลบั้มเนี่ยครับซึ่งมันมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือฟังกดเพลงแรกเท่านั้นแหละจะเหมือนได้ warp กลับไปโชว์ DC เลยอะไรเงี้ยครับ
ยาวๆครับ
นี่ผมก็ warp กันอยู่ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจัดอีกเมื่อไหร่จะได้จัดอีก
มีคนที่ไม่ได้มาแล้วฟังแล้วบอกว่าเชื่อเอ้ยวันนั้นคุณน่าจะไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีคนบอกมีคนบอก
มีเหมือนกันเป็นเพื่อนของเพื่อนบอกว่าแบบ จำไว้นะว่าอย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่บอกตัวเองและจำไว้นะอะไรอย่างงี้ใช่จำไว้นะครับ
อ่า <laughs>
อย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ซึ่งก็มีแฟนแฟนเพลงใหม่ไปฟังด้วยแล้วก็ได้ฐานแฟนคลับเพิ่มด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ดีใจ
ไมโลเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับได้ฟังแล้วก็คิดถึงวันคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่แค่คนดูหรอกครับที่บอกมาว่า อยาก แบบว่าคิดถึงวันนั้นเลยครับพวกเราก็คิดถึงเหมือนกันครับอยากจัดอีกอยากเล่นอีก ให้ทุกคนอยู่แล้ว
ครั้งหน้าเราคิดว่าเราจะแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกไหม
โอ้ใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ
เออ
อยากใหญ่ขึ้นอยากจัดใหญ่ขึ้นแน่นอนแล้วก็อยากจัดแน่นอน
จะไปแบบไปถึงราชมังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้
มี plan ไหม
โอ้
อาจจะยังครับ
เราสมัครอาจจะ
อาจ
อาจจะยัง
แบบใหญ่ใหญ่
จะยัง
อาจจะยังครับ
ให ใหญ่ไปหน่อย
เออ
<laughs> ครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นแน่นอน
แล้วเป็นยังไงบ้างปีนี้เรามีแบบทัวร์คอนเสิร์ตแบบหลายที่มากเลยงานแน่นมากเรียกได้ว่าปีนี้ก็คือเป็นปีปังของเราเหมือนกันนะ
ก็เป็นปีเอ้ยปีเป็นปีแรกที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงครับแต่ว่าได้ทัวร์คอนเสิร์ตในแบบที่มันไม่เคยทำมาก่อน
เออ
เช่นคอนเสิร์ตใหญ่ เช่นต่างประเทศ อะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นปีแห่งการทดลองการทำโชว์ใหม่ๆ แล้วก็การไปเล่นที่ใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆครับผม เจอคน จีน เจอคนอินโด เจอคนมาเลเจอคนเกาหลีครับผมสิงคโปร์
สิงคโปร์
อะไรเงี้ยฟิลิปปินส์ครับผมก็ทุกที่ต่างกันหมดเลยครับผมแล้วก็ได้เจอคนไทยจังๆคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็ต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ฟิลิปปินส์
แล้วบรรยากาศเราไปเล่นต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแฟนๆเราร้องเพลงเราได้บ้างไหม
ร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลง
เออ
พูดไปเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะมาบอกกับพวกเราว่า ขอบคุณมากนะคะที่ทำเพลงออกมา
เออ
<laughs> แล้วก็ คือเขาร้องได้จนผมตกใจว่า เขาแบบจำเนื้อเพลงกันนานไหมหรืออะไรเงี้ยเขาร้องเป๊ะมากแล้วร้องดังแล้วแบบร้องเพราะด้วยดีใจมากครับ
แล้วก็พูดเรียนพูดภาษาเขาเรียนพูดภาษาไทยกันเยอะด้วยแบบ
เรียนพูดภาษาไทย
เก่งมากหล่อมากอะไรอย่างนี้
เก่งมาก ก็จะตะโกนขึ้นมา
<laughs> ใช่ครับ
มีบอกว่าบางคนเรียนภาษาไทยเพราะเพลง Tilly Birds เลยก็มีบอกว่าอยากเข้าใจเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยร้องตามได้
แล้วก็
คือด้วย
ทุกประเทศคนดูต่างกันครับคนดูต่างกัน energy คนดูจะต่างกัน
เออ
บางประเทศจะเสียงดังกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะคึกคักกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะร้องเพลงเพราะกว่าบางประเทศอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่ะแล้วปีหน้าเราจะมี plan ปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงแฟนๆจะได้ฟังเพลงใหม่ไหม
อัลบั้มเลยครับ
ปีหน้ามีอัลบั้มใหม่ครับ
เออจะปล่อยสักประมาณ กี่เพลงดีคะก่อนเลยเดือนแรก
เดี๋ยวก็จะมีตาม step แหละครับเดี๋ยวมีซิงเกิลมาก่อนครับผมก็ยังไงรอติดตามได้ครับมาอีกไม่นานแล้วครับอีกไม่นานก็จะมาแล้ว
คือปีนี้ไม่ได้ปล่อยเพลงปีหน้าคือแบบตรงกันข้ามเลยครับ <laughs> คือปล่อยแบบรัวเลย
จัดเต็มแน่นอนเลย
จัดเต็มเลยครับ
โอเคถ้างั้นฝากเชิญผลงานนิดนึง
ครับ ฝากอัลบั้มของพวกเรานะครับ It's Gonna Be Tilly Birds Live Concert นะครับฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ปีหน้าจะมีอะไรให้ฟังนะครับจะมีอัลบั้มหรือเปล่าจะมีเพลงไหนบ้างก็อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็จะช่วยกับ Tilly Birds นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนก็ฝากฟังอัลบั้ม It's Gonna Be Tilly Birds Concert ได้นะครับเผื่อว่าจะว้าไปเจอกันในความคิดหรือในค
อ่า
วามฝัน
ความทรงจำ
งานอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับขอให้ปีหน้านะครับทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับได้ ทำอะไรที่ฝันไว้ได้ทำอะไรที่คาดหวังไว้นะครับขอให้สำเร็จนะครับ พวกเราเช่นกันนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วก็ปีใหม่เดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับ
โชคดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ